ไอ้ too many rounds โอ้ย
ใช่ครับโอ้ยนี่นะครับ จะจุดประทัด firecracker หรือจะจุดพลุ fireworks เนี่ยนะครับ ก็เกรงใจเด็กๆเขาหน่อย โอ
พี่นะครับพี่นะครับ
้
round ในที่นี้ครับมันน่าจะแปลว่ากระสุนปืนครับนะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
เอาไม่ได้เป็นเสียงประทัดหรือเสียงพลุเหรอครับผม
ไม่ใช่แน่ๆครับเมื่อกี้ออกจากกระบอกเลยทีเดียว
โอ้โห เสียงเราจะทำยังไงล่ะครับ
เขาแต่โชคดีนะคือพวกนี้เขาเป็น
ครับ
good guys เขาเป็นคนดี good guys เขาไม่ได้ยิงเรานี่เขายิงข้างบนนู่นข้างบน
ทำไมข้างบนนั้นมีแบทแมนอยู่ล่ะครับผม
อ๋อแบทแมนอยู่แล้วโรบินอยู่ไหนอะ
แบทผมเดี๋ยวโทรเรียกโรบินก็ได้ให้ตายโรบินนะครับเรียกคนไม่ดีหรือพวกตัวร้ายก็เรียก the Batman ใช่ไหมครับ
อ๋อ ถ้าเป็นตัวร้ายก็เรียก bad guys ครับนะ bad guys หรือว่าเป็นแบบ
อ๋อ
villain ก็ได้นะ
villain ก็คือตัวร้ายใช่ไหมครับ
ตัวร้าย
อ๋อนี่เป็นตัวร้ายเหรอครับผมโอ้
ถูกต้องเลย
ยแต่พี่เต้ครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงปุกปักปุกปักเขาเดินเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นมนุษย์เป็น human หรือจะเป็น robot หรือจะเป็นไซบอร์กครับ
จะบอกอะไรนะฮะบอกทางซ้ายเหรอบอกซ้ายบอกขวา
ไม่ใช่ครับจะบอกพี่เต้ว่าไซบอร์กคือพวกมนุษย์ที่ถูกกลไกเครื่องจักรเนี่ยนะครับควบคุมเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นหุ่นยนต์ที่มีเนื้อมนุษย์อะไรเงี้ยครับเป็นลูกครึ่งมนุษย์กับหุ่นยนต์อะไรเงี้ยไซบอร์กแล้วเป็นไซบอร์กที่เป็น
อ๋อนี่
villain ด้วยใช่ไหม
แล้วมันหน้าที่ของมันคือทำอะไร
มันมีหน้าที่นะครับไว้ปลิดชีวิตและก็ยุติทุกอย่างนะครับ Terminate นะครับ
แสดงว่าเราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Terminator Genisys
Terminator Genisys Genesis ทำไมเขาสะกดเพี้ยนๆแปลกๆ typo แปลว่าพิมพ์ผิด ผมว่าเขาพิมพ์ผิดหรือเป็น misspelling ก็คือเป็นการสะกดผิดหรือเปล่า
มันเป็นพันครับนะ
อ๋อ มันเป็นพันโทษนะครับ รู้ได้ไงมันเป็นพันอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้นะครับ
พันคือการเล่นคำไว้มันหมายถึงว่าเป็น
อ๋อ
sys หรือ system ที่มันฉลาดหรือ genius นั่นเอง
อ๋อก็คือ system ที่ genius คืออัจฉริยะ แล้วก็เป็นระบบอัจฉริยะที่จะมาริเริ่มอะไรบางอย่าง แต่จะริเริ่มแล้วเดี๋ยวก็จะไปจัดการยุติ terminate โอ้ยผมงงเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่เนี่ย
จะมีแค่ภาคแรกภาคเดียวเท่านั้นนะครับที่อาโนเนี่ยรับบทเป็นคนเหล็กที่เป็นตัวร้ายนะครับตั้งแต่ภาค2ยาวมาเนี่ยเขาเป็นคนดีหมดเลยรอบนี้เป็นภาคแรกที่มีชื่อนะเขาชื่อ Pops
อ้าว Pops
Pops มาจากป๋า
Pops ก็คืออะไรครับ อ๋อป๋า
อารมณ์นั้นนะครับบทสนทนาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการพูดคุยกันนะครับระหว่างคาริสนะครับเซราคอนเนอร์และก็
อ๋อ
Pops ความมีอยู่ว่า
The flesh they put on the cyborgs is normal human tissue. It ages.
I'm old, not obsolete.
The flesh they put on the cyborgs is normal human tissue. It ages. I'm old, not obsolete. Flesh นะครับก็คือสด อันนี้ typo เลยนะเนี่ย
ไม่
พิมพ์ผิดนะ flesh มันต้อง fresh ต้อง R นี่
flesh มันคือเนื้อนะเนื้อมนุษย์
อ๋อเนื้อสดสด
เนื้อสดๆเลยมีเลือดมีอะไรอยู่
อ๋อดังนั้นเขาบอกว่า the flesh ก็คือเนื้อนะครับ เนื้อหรือเนื้อหนังอะพูดง่าย ที่เขาเอาไปใส่บนพวกหุ่นไซบอร์กเนี่ยนะครับ is normal human tissue
อืม
พี่เต้ครับ ถ้าทิชชู่ต้องมัมมี่แล้วนะ
อุ้ยตายแล้วนะครับ
แต่เป็นคำไซบอกได้ไง มันต้องมัมมี่แล้วทิชชู่อ่ะปะโท
พี่นะครับพี่นะครับทิชชู่เนี่ยแปลว่าเนื้อเยื่อ
ครับ อ๋อ
เนื้อเยื่อ human tissue คือเนื้อเยื่อมนุษย์แบบปกติธรรมดาทั่วไป
อ๋อ ไม่ใช่ tissue paper
เออ
นะครับเขาเลยบอกว่า it ages โอ้นะครับ มันก็มีอายุขัยของมันก็คือมันก็จะแก่เหี่ยวตามอายุ
งานนี้พ็อปเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวนขึ้นมาเลยนะ
นะครับ I'm old ผมแก่นะ not obsolete แต่ก็ยังไม่ได้เจ๊งหรือยังไม่ได้แบบใช้การไม่ได้ หรือ obsolete ก็แปลว่าเป็นสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่ตกยุคตกสมัยไม่มีใครเขาใช้แล้ว
ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือเหมือน iPhone รุ่นก่อนที่ตอนนี้มันอัพ OS ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทรงนั้นอ่ะ
นะครับ หรือว่าเป็นเพจเจอร์อย่างเงี้ยพี่เต้นะ
ครับผม
อาจจะเป็นเครื่องเล่นซีดีหรือเทปอย่างเงี้ยนี่เขาเรียก obsolete คือไม่มีใครเขาใช้แล้ว
ใช่เลยนะครับ
ถ้าอยากจะได้ภาษาอังกฤษมันๆแบบนี้ วันเสาร์และวันอาทิตย์เย็นๆกับรายการ Movie Language ซีเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเดียภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับ มันบังเอิญเหลือเกินครับว่าจอห์นคอนเนอร์เนี่ยรับบทโดยเจสันคลาร์กขณะที่เซราคอนเนอร์เนี่ยก็รับบทโดยเอมิเลียคลาร์ก
ถ้างั้น they must be mother and son เป็นแม่ลูกหรือเปล่า
ไม่ใช่
They must be spouses.
Spouse คือคู่ชีวิตหรือคู่ครองคู่สมรสไม่ใช่
They must be siblings.
พี่น้องกันไม่ใช
Sibling คือพี่น้อง cousin cousin ก็คือลูกพี่ลูกน้อง
่ ใครสิ้นนะ
ไม่ cousin ไม่ใช่ cousin cousin ลูกพี่ลูกน้อง
ก็ไม่ใช่อีกนะครับ
relative ต้องเป็นญาติอย่างน้อยนะครับ นามสกุลนี้ก็ต้องเป็นญาติกันเนี่ย
They are not related at all. Not related at all คือไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาอะไรกันเลยครับ
อ๋อ แต่เผอิญว่า they have the same so they happen to แปลว่าเผอิญ they happen to have the same family name and the same surname นะครับ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com.
mono29.com.